สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายกันไปนานเลยนะคะทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ แทนแทนแทน พาเข้าครัวอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้อยากกินเมนูอะไรวันนี้มีเมนูมานำเสนอคือข้าวมันไก่ง่ายๆนั่นเองนะคะทุกคนคืออยากกินนะคะก็ขั้นตอนอาจจะเยอะแยะหน่อยแต่เราจะไปทีละขั้นตอนนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยจ้า ก็ขั้นตอนแรกเราจะต้มไก่ก่อนนะคะทุกคน ไก่วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อสะโพกนะคะเพราะว่าเนื้อสะโพกจะเป็นส่วนที่ทำข้าวมันไก่อร่อยนะคะทุกคนนี่ แล้วแต่คนชอบนะจะใช้แบบเนื้อแบบไหนก็ได้นะคะ น้ำค่ะ หม้อนี้2 ลิตร2 ลิตรนะคะเดี๋ยวขอ2 ลิตรครึ่งเนาะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำซุปเยอะนะคะโอ้ยเยอะไปละ ไม่เป็นไรแล้วก็นี่ค่ะ รากผักชีกระเทียมนะคะ น้ำตาลกรวดค่ะ แล้วก็ ผงอะไรอ่ะคนอจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะเผอิญว่ามีอยู่นะคนอรสไก่เนาะใส่ไปหน่อย อันนี้คือทำแบบ ทำสไตล์ที่เราทำกินกันเลยนะคะทุกคน รสดีค่ะ อันนี้กระปุกกาแฟตามเคย รสดี สองช้อนด้วยพี่น้องเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะเนาะ เกลือค่ะ สองอุ้งมืออย่างนี้เลยเนาะ ประมาณ2 ช้อนโต๊ะไหมนี่ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัว ซีอิ๊วขาวค่ะ แบบเรียวไทม์เลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งแบบเรียวๆเลยประมาณสัก4 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะคือมือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนใส่ไก่เลยค่ะอันนี้ยังไม่ได้เปิดเตานะคะ เราจะ เปิดเตาเราจะใส่ทุกอย่างก่อนแล้วเราค่อยเปิดเตาเนาะ นี่จ้ะ เปิดไฟเลยค่ะ ให้น้ำเดือดจัดก่อน แล้วค่อยตั้งเวลาเนาะ เปิดไฟแรงก่อนนะคะทุกคน แล้วพอน้ำเดือดเราค่อยลดไฟเนาะ ไก่จะไม่เละนั่นเองนะคะทุกคน น้องกำลังน้องจะแบบเนื้อกำลังดีเลยอะค่ะ หนังกำลังแบบใส แล้วก็เด้งไม่เละจนเกินไปนะคะทุกคนคือเราจะจับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะคะทุกคน ตั้งไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปเปิด ไม่ต้องไปคนนะคะ นี่จ้ะ ให้น้องเดือดก่อนเนาะ ตั้งไฟแรงแล้วให้น้องเดือด แล้วเราก็ลดไฟกลางนะคะ เอาต้มไฟกลางพอ ต้มไฟเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ ก็น้องกำลังจะเดือดนะคะ น้องกำลังจะเดือดนะ ในระหว่างนี้เราก็ไม่ต้องคนนะคะทุกคน ให้เรามาดูเรื่อยๆ แล้วค่อยช้อนฟองออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปคนน่ะ น้ำซุปเราจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่ใสอะค่ะ มันจะเกิดการตกตะกอนหรือว่ามันจะไม่ใสนั่นเอง เราต้มไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราน้องเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราลดไฟกลางแล้วก็ตั้งเวลา ไปเลยจ้า ในระหว่างที่เรารอนะคะทุกคนเรามาทำน้ำจิ้มรอกันเลยจ้า ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีพริก จะเป็นพริกขี้หนูได้ยิ่งดีนะคะ พริกแดงพริกเขียวเนาะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ ขิงนะคะ มะนาวสดค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือเต้าเจี้ยวนะคะ จะเป็นแบบเต้าเจี้ยวแบบไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ซีอิ๊วดำค่ะ ถ้าเป็นซีอิ๊วดำหวานได้ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าอันนี้เผอิญว่าที่บ้านมีแบบเค็มนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่เนาะ แล้วก็ น้ำต้มสุกนะคะทุกคน ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำซุปที่เรา ใช้ต้มข้าวมันไก่ที่เราใช้กินกับข้าวมันไก่ได้ก็ยิ่งดีนะคะ เผอิญว่าน้ำซุปเรากำลังต้มเนาะ เรามาทำก่อนนะคะ ก็เลยเอาเป็นน้ำต้มสุกละกันค่ะ และเราจะใช้เครื่องปั่นนะคะ วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมนะคะ มีน้ำปลาด้วยนะคะทุกคน แต่อย่าเพิ่งใส่นะคะ เอาไว้ปรุงทีหลังนะคะ เพราะว่า เต้าเจี้ยวมันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งใส่เนาะ น้ำปลาเอาไว้ทีหลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาปั่นพวกพริกพวกอะไรก่อน แล้วเราไปปรุงทีหลังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เติมน้ำอีกนะคะ ถ้ามันข้นเกินเนาะ นี่ค่ะ ใครที่ไม่ชอบปั่นนะคะ ใช้วิธีการตำได้เนาะ ตำได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะคะ นี่ ชิมรสก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำปลาทีหลัง อร่อยค่ะทุกคน อร่อยมาก ขอใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่า ลืมใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะทุกคน น้ำจิ้มแบบครบเข้มข้นแห้งมือนี้ เห็นไหมสีสวยเลย เผอิญว่าถ้ามีน้ำกระเทียมดองอ่ะ จะอร่อยมากกว่านี้ แต่ว่าเราไม่มีน้ำกระเทียมดองนะคะทุกคน ทำอะไรก็แล้วแต่เอาในส่วนที่ตัวเองมีนะคะที่บ้าน เผอิญต่างประเทศนะคะทุกคนมันหาส่วนผสมที่เราแบบง่ายๆที่เรามีเนาะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากบอกเลย ไปค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเราก็ พร้อมแล้วนะคะ นี่ เผ็ดนะเนี่ย ไก่ของเราใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะฟองมันจะลอยขึ้นมาเราก็ค่อยตักออกนะคะทุกคนเปิดตักออกเนาะ ถ้าเราไปคนมันอะมันจะทำให้น้ำมันขุ่นแล้วก็ ตกตะกอนในอะน้ำมันขุ่นนะคะมัน เรียกไม่ถูกนั่นแหละ มันก็จะไม่อร่อยนะคะ มันจะไม่ดูมันจะดูไม่น่ากินนะคะทุกคนดูค่ะ หอมและชิมดูแล้วนะคะรสชาติเป๊ะมาก รสชาติเป๊ะนะคะ ทำไมเราถึงใส่น้ำตาลกรวดน้ำตาลกรวดทำให้น้ำซุปเราใส ใสนะคะเดี๋ยวชิมก่อน อร่อยค่ะ อร่อยกำลังดีเลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม เฮ็ดกับข้าวมันอยู่ที่มือเฮาเด้อพี่น้องเฮากะเอาอันนี้เป็นคนที่แบบว่า เฮ็ดกับข้าวบ่ตวงเด้อค่ะบ่ตวงส่วนผสมแต่ว่าเฮาสิกะเอาถ้าเกิดว่ามันขาดเฮาจังใส่เพิ่ม ขาดดีกว่าเกินนะคะให้ใส่แบบขาดไว้ก่อนแล้วเราค่อยเติมเอานะคะถ้ายังเค็มเนี่ย ถ้าเกิดว่าเค็มจังซี้ ถ้ามันเค็มเกินแล้วมันแก้ยากเด้พี่น้องถ้าเจ้าสิเอาน้ำมาใส่ มาเติมเพื่อลดความเค็ม มันก็จะไม่อร่อยนะคะรสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลยนะจริงๆใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวเรารอไก่สุกแล้วเรามาทำในส่วนของข้าวนะคะทุกคน ก็ไก่ของเราได้ที่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าดูแล้วนะคะรสชาติเป๊ะมาก รสชาติเป๊ะนะคะ ทำไมเราถึงใส่น้ำตาลกรวดน้ำตาลกรวดทำให้น้ำซุปเราใส ใสนะคะเดี๋ยวชิมก่อน อร่อยค่ะ อร่อยกำลังดีเลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม เฮ็ดกับข้าวมันอยู่ที่มือเฮาเด้อพี่น้องเฮากะเอาอันนี้เป็นคนที่แบบว่า เฮ็ดกับข้าวบ่ตวงเด้อค่ะบ่ตวงส่วนผสมแต่ว่าเฮาสิกะเอาถ้าเกิดว่ามันขาดเฮาจังใส่เพิ่ม ขาดดีกว่าเกินนะคะให้ใส่แบบขาดไว้ก่อนแล้วเราค่อยเติมเอานะคะถ้ายังเค็มเนี่ย ถ้าเกิดว่าเค็มจังซี้ ถ้ามันเค็มเกินแล้วมันแก้ยากเด้พี่น้องถ้าเจ้าสิเอาน้ำมาใส่ มาเติมเพื่อลดความเค็ม มันก็จะไม่อร่อยนะคะรสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลยนะจริงๆ ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอไก่สุกแล้วเรามาทำในส่วนของข้าวนะคะทุกคน พอไก่ของเราได้ที่แล้วนะคะทุกคน มาทำในส่วนของข้าวกันนะคะ ไปเลยจ้ะ ในส่วนของข้าวนะคะ ตั้งกระทะเลย เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะ ข้าวหอมมะลิ หรือข้าวแบบไหนก็ได้นะคะ ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน เราจะมาผัดก่อนนะ รอน้ำมันเดือดก่อน รอน้ำมันเดือดก่อนนะคะทุกคน ผัดกระเทียมให้หอม เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะทุกคน ไฟกลางนะ การที่จะกินข้าวมันไก่แต่ละทีต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน แล้วมันจะอร่อย เราไม่ต้องใจร้อนนะคะ มันจะอร่อยจริง ในระหว่างที่เราผัดนี้เราก็เตรียมหม้อหุงข้าวไว้เลยค่ะ เอาขิงนะคะรองก้น ถ้าใครมีใบเตยได้ยิ่งดีนะคะ เอาขิงกับใบเตยรองก้นหม้อไว้นะคะ เผอิญว่าที่บ้านไม่มีเนาะ ไม่มีใบเตย คิดอยากกินยังไงไม่รู้วันนี้ เดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อนด้วยพี่น้อง ให้น้องแบบออกเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวพอ ไฟกลางพอเนาะไม่แรงไป ใส่ขิงลงไปเจียวด้วยนะคะเพิ่มความหอม หอมมากค่ะทุกคน ไฟอ่อนนะคะทุกคนไฟอ่อนเนาะ ลดไฟให้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดเอาข้าวสารเนี่ยค่ะ ลงไปผัด ผัดให้น้องออกสีขุ่นๆก่อนนะคะ ให้น้องเปลี่ยนแบบสีขุ่นๆก่อนนะ โอ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคนขนาดยังไม่ได้แบบหุงนะเนี่ย เราลองเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคะ โอ้ยหอม หิวแล้วนะเนี่ยทำไปก็คือน้ำลายไปนะคะทุกคนหิวข้าว ข้าวเราก็ อุ่นๆขึ้นมาหน่อยแล้วก็ สักพักนึงนะคะ ก็ใส่หม้อเลยค่ะทุกคน ใส่หม้อที่เราเตรียมไว้นะคะเกลี่ย ให้น้องแบบ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำซุปที่เราต้มไก่เมื่อสักครู่นี้นะคะหุงข้าวนั่นเองจ้ะ ปริมาณน้ำก็เท่ากับที่เราหุงข้าวทั่วไปปกติเลยนะคะทุกคน อุ้ยน้ำซุป สวยมาก น้ำซุปแบบใสน่ากินมากค่ะทุกคน บอกไว้เลยว่าสูตรนี้เฮ็ดกินดู โอเค เราก็ หุงข้าวเลยค่ะ กดหุงธรรมดาเลยเด้อพี่น้องกดหุงเหมือนหุงข้าวธรรมดาเลย เอาปักบะเขา ก็ รอเวลานั่นเองค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปจัดจานจัดไก่เตรียมไก่รอเลยนะคะทุกคนไปเลยค่ะไปดูตอนเสร็จนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหน เรามาจัดจานกันเลยค่ะทุกคนนี่จานเราพร้อมนะคะ แบบนี้ ว้าว สวยไหม ไก่ค่ะ ร้อนค่ะร้อน ก็ แตะนิดนึงสับเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวมันไก่น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราไปกินกันเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะทุกคนเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ค่ะ ไปกินกันเลยค่ะทุกคนหิวหิวหิวก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย